สวัสดีค่ะ
คือพระจักรพรรดิค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ต่อ EP 2เนาะจ้ะ
พระจักรพรรดิบุญคือความสบายใจ
ก่อนทำก็สบายใจขณะทำก็สบายใจ
ก่อน หลัง ก็สบายใจ
ทำแล้วก็สบายใจคิดถึงทีไรสบายใจทุกที
แล้วก็สบายใจ สาธุหลวงปู่ดูอ๋อหลวงปู่ดู
สาธุจ้า
เป็นวาจาของปู่ดูเนาะ
EP 2อยู่ตรงแถวๆที่เขามาหน้าวัดก็จะพ้อเนาะจ้ะหม้องนี้ เทพเทวาเต็มเลย
มาที่แรกอะโอ้
เป็นอาจารย์ลูกแก้วโอ้
เอาเพิ่นเอาลูกแก้วออก
สาธุ
เอาเพิ่นเอาลูกแก้วออกไปใส่
ฮันเด้
แม่นลูกแก้วจะมี ทุกหมองเด้ตอนมาน่ะ มีทุกหมองทุกหมองว่างอยู่หน้าตักทุกหมอง
โอ้ สาธุจ้ะ ค่ะ มาลอดท้องปู่กับพ่อปู่กับแม่ย่าเนาะค่ะ ให้อยู่ดีมีแรงเนาะจ้ะ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะจ้ะ จ้ะ ตามมาลอดนำกันเลยเด้อค่ะ ลอด3รอบเลยจ้ะ
ก็จะเฮ็ดแล้วมันก็ เรื่องสีใหม่สีงาม เกิดว่าปูกับงา ปูงา ขอโชคขอลาภขอน้ำปูกันทีนี้
ขอโชคขอลาภขอทรัพย์สินเงินทองเบิกทรัพย์เนาะจ้ะ
ขอพร ขอพรน้ำเป็นน้ำปู
ขอพรปู่เนาะจ้ะ จ้ะ ขอพรแล้วก็รอดไปนะจ้ะ ท้องปู่ท้องย่าเนาะจ้ะ ค่ะ พระแม่ธรณีจ้ะ
งานนี้จะบ่ฮู้ อันนี้เป็นองค์งาที่อารามของ งาจันทร์ ของปู่ศรีสุโธ กำลังตามตามมา
ขนลุกเนาะจ้ะ โอ้ย ขนลุก จ้ะ ลอดนำกัน3รอบเนาะจ้ะ
ตอนนี้วัดเรายังไงอากาศก็จะดีนิดนึง
แล้วก็จะเอาไปเรียกมานะคะ
โอ้โห เจ้าแม่ตะเคียน
ก็ฝากกดติดตาม
หวานเนาะ พรนะ มาหลอดเพื่อเป็นสิริมงคลโลก
จ้ะ หลอดเทื่อใดก็ต้องขอพรเนาะจ้ะ
อ่อนเรื่องของท่านผู้ชม เดี๋ยวจะคิดถึงครับท่านผู้ชมเรื่อยๆ สุขปังๆทุกวันทุกวัน รวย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 
สาธุ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คนดูเป็นแสนเป็นล้านเด้อค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ
ตัวตรงๆวันนี้ให้ด้วยเดิน เป็นงาน คือคนงานเลยผลงานดีสำเร็จรุ่ร่วงไป ที่วังนาคีสีแดงดาราม บ้านคำสีดา
จ้ะ วังนาคีนะคะ
ตำบล
ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานะคะ วัดศรีดารามอยู่ แถวๆทุ่งฝนนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตรงนี้
บ้านคำสีดา
ค่ะ อยู่บ้านคำศรีดานะคะ
ที่วัด ช่วยตัว ช่วยตัว แค่ลูก ช่วยตัวในการนั่งเพิ่ม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอพร ขอพรปู่กับย่าตัว
สาธุ ขอให้อยู่ดีเป็นสุข
แฟนคลับคนถูกหวย มีโชคมีลาภ
ร่ำๆรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ
สิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะหน้าที่การงาน
จ้ะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ
ได้เด้อคนขอได้เด้อสำหรับการงานเนาะ
จ้ะ ค้าขายร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆจ้ะ
เฮงเฮงปังปัง แล้วมาส่องตัวเลขใบไม้ไปด้วยกัน
จ้ะ
เนาะ
ป๊าด
ดู
บ่แม่นเพิ่นให้บ่
เบิ่งตัวเลขไหม เดี๋ยวตัวเลข
เอาใบนี้ดีกว่า
มีคนอุดหนุนหลาย
เห็นตัวเลขไหมท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิป ให้เดือนสกาวด้วยนะคะท่านผู้ชม เลขใบใหม่ใบเพิ่นเอิ่นใบอันนั้น
เดือนสกาวเห็นเลขแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเอิ่นใบอันนั้นไหม ใบอัน ใบโชคนี่ล่ะเพิ่นให้เอาเมียอยู่ตอนนั้นเพิ่นว่า
คือจั่ง08เนาะ
เห็นบ่
นี่ไหม
08บ่ตรงในศูนย์
นี่ไหมเลข8ได้เนี่ย88บ่3อีกแล้วนี่
เป็นตัวใด
นั่นบ่
ต้องเบิ่งก่อนว่า เบิ่งข้างนี้ด้วยล่ะ
มันหลายๆทางนะ
แต่ว่าใบนี้ก็แต่ว่า3เนี่ยนก
แม่นอยู่3 ว่า 3
3 เมื่อกี้ก็เห็น
นี่ดิ
ส่วนหลายเมื่อกี้ก็03อยู่ทางพุ่น
3
นี่ดิเบิ่งตามนี้เนาะอันเราบ่เบิ่งตัวขาวเราเบิ่งตัวเขียวเนาะมันจะเป็น3 3หยังนี่35บ่
35แม่นนี่ในกล่องนก 35เลยนี่เลข5เลยเดี๋ยวแยงขึ้นนี่
เนาะ ตัวเทิงๆหั่น โอ้35เออเราบ่ต้องเบิ่งตัวขาวเราเบิ่งตัวนี้35เนาะ35แต่ว่ากลับหัวมันก่อน กลับหัวมันก่อนว่ามันจะเป็น3หยัง
จะเป็น
กลับหัว
83บ่ กลับหัวจะเป็น
กับหัว
กลับหัว
8
ข้างหน้าเป็น8
เนาะเป็น8เนาะมันจะเป็น8 8 3
86เด้ลงได้86ถ้ากลับหัวเมื่อกี้
3หยังวะ
38เนาะแล้วแต่ดวงคนมักตัวใดตัวมันนะ
เนาะ แม่นอยู่
แล้วแต่ดวงเด้อค่ะท่านผู้ชม
3หยังนี่แม่ตัวนี้วะมันจะเป็นตัวหยัง
8บ่
8ก็ได้พี่เดือน
เนาะ
8เนาะ
3หยังวะ3เบิ่งบ่ออกอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยเนาะ
เบิ่งอยู่พี่ของมดเห็นเป็น38
จ้า
38เลยบ่ตัวนี้นะตัวนี้เป็น
38คือกันนะนี่
แม่น
8บ่
8นี่
แล้วข้างแม่นข้างล่างเป็น8ข้างหน้าเป็น3
เนาะ38 35เนาะ
แม่นแต่ว่าสัตว์ที่8เลยนี่
อ๋อ แม่นบ่
สัตว์8เด้อ
โอ้ของชัด8เย่มองบ่ค่อยชัดปานใดเอาท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา
จ้า
บ่38กับ35เนาะงวดนี้ งวดวันที่1มิถุนายน2563เอ้า รวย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  อ่ะ38ไป5น้อยเลย
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สีนกนำแหน่เด้อค่ะ